สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคอลลาเจนนะคะ ทริปเปิลคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนที่แบบทานง่ายแล้วก็อร่อย ที่สำคัญดูแลร่างกายเราดีมากๆเลยค่ะทุกคนนะได้ทั้งผิวพรรณได้ทั้งเข่าข้อกระดูกต่างๆ รวมถึงสายตาด้วยนะคะรสแมนตันหอมอร่อยมากนะคะ ต้องบอกว่าคุณภาพจริงๆ สี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ตั๊กแตนชลดานะคะ ก็อยากจะชวนทุกๆคนนะหันมาดูแลตัวเองกันดีกว่านะคะ ไม่ว่าหน้าเราจะพังจะโทรมแค่ไหนก็เอาอยู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำบำรุงผิวและกระดูกต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราด้วย เราต้องรักตัวเองนะคะทุกคน ยังไงก็สั่งกันมาได้เลยค่ะ เพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นคุ้มมากค่ะ แอดไลน์แอดนะคะ หรือว่าทักแชทมาได้เลยนะจ๊ะ